พาไปเสียบยอดแอปเปิลครับ ก็จะมาพามาดูลักษณะกิ่งที่จะเสียบยอดได้นะครับ คือเราจะเลือกจากต้นที่ติดลูกแบบนี้แล้วนะครับเนี่ย ลูกแดงแป๊ดเลยอันนี้เป็นอาร์เมตี้นะครับ ก็จะใช้ยอด เดี๋ยววันนี้จะทำแอนนาก่อน ยอดที่มันไม่แก่เกินไปก็คือยอดอ่อนนะฮะ คือถ้าเราใช้กิ่งที่มันแก่เนี่ยมันจะไม่ค่อยติดนะครับ ยอดอ่อนประมาณนี้ ต้นนี้เป็นแอนนานะครับ สังเกตว่าเขาจะอยู่มุมศาลา คือไม่ค่อยโดนแดดนะครับ แต่ว่าก็โตได้ เข้าสามปีกว่าละ เพิ่งจะมาโตปีนี้นะครับ เพราะว่ายอดเพิ่งพ้นหลังคา ประมาณสองเมตร อันนี้ออกยอดเยอะแล้วครับ ติดลูกเยอะนะปีนี้ เนี่ย เป็นพวงเลยสีเขียวนะครับ แอนนาเนี่ยจะลูกสีออกแดงนะครับ อร่อยครับ เปรี้ยว หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ ก็ ปีนี้ติดเยอะเพราะว่าต้นต้นใหญ่ก็ยิ่งยิ่งติดเยอะครับเนี่ย กิ่งเราก็จะเลือกนะฮะ ประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็คือให้มันติดยอดอ่อนอย่างเงี้ย แขนงมันนะครับ นี่เป็นโรงเพาะชำนะครับ เห็นเต็มอยู่นี่ก็เป็นผักสาบนะครับ ชำไว้ได้เดือนหนึ่งแล้ว สองเดือนก็ปลูกได้ครับ เดี๋ยวเราได้ยอดมาละไปเทียบ อันนี้คือต้นพันธุ์ที่เพาะเมล็ดไว้นะครับ ก็ทยอยทำไปเรื่อยๆครับ ดูต้นที่มันใกล้เคียงกับกิ่งเรานะครับ จะได้เสียบยอดง่าย เดี๋ยวต้นนี้แล้วกันนะครับ ยอดอ่อนประมาณนี้ได้มาเราก็จะเลือกประมาณ หนึ่ง สอง สาม นะครับสามข้อตาเป็นอย่างต่ำเพราะว่าเวลาเขาติดยอดขึ้นมาเนี่ยนู่น เขาก็จะเป็นทรงพุ่มสวยนะครับ เอาหมดเลย ถ้าเราใช้ตาน้อย มันก็ต้องไปอาศัยการตัดยอดเอา วัดระยะครับไม่เอาสูงมากต้นตอไม่สูงมากนะครับ สักประมาณสิบเซน นี่ตัดตอออกเลย พอเมล็ดนี่ก็ทดสอบหลายสายพันธุ์นะครับ กว่าจะติดก็คือซื้อมากินนี่แหละ แล้วก็ เราหาวิธีเพาะ เดี๋ยวหลังจะพา ดูคลิปที่เพาะนะ คือถ้าเราสูงมากเนี่ย ทรงมันจะไม่สวยตรงที่ว่ามันจะยาวแล้วค่อยแตกพุ่มนะฮะ เหลือใบไว้เล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เหลาทำเหมือนกับทุเรียนนะครับ เราจะใช้การผ่าสองด้านนะ ก็ทดสอบเก็บข้อมูลมาเป็นปีครับ ถึงจะรู้ว่ากิ่งประมาณเนี้ยพอดี แล้วก็ปลูกเก็บสายพันธุ์มาเนี่ยก็เข้าปีที่สามแล้วครับ เป็นพันธุ์ที่แบบปลูกแล้วออกลูกได้จริงนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็จะติดอันที่สี่ เอาออกไปเลยนะฮะ เวลาพันเทปได้ง่าย ก็ให้มันแหลมๆประมาณนะฮะ แล้วก็ผ่าเลย คือถ้าต้นใหญ่แล้วก็ ผ่าชิดขอบข้างในข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ต้นลักษณะจะพอดีหน่อย เสียบพอดีเลย แบบนี้นะครับ คือถ้ากิ่งเขาเหมาะเนี่ย ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันอ่ะ เขาจะแตกยอดแล้วครับ อันนี้ถ้าแตกก็จะได้สาม จะได้สามกิ่งสามยอดนะครับ เทปนี่ก็สำคัญครับ ต้องเลือกดูร้านหน่อย เพราะว่าบางร้านนี่ดึงนี่ขาดเลย อันนี้ก็เหนียว ถามว่าทำฤดูไหนได้บ้าง ได้ทุกฤดูครับ ไฮไลท์สำคัญคืออยู่ที่ กิ่งนี่แหละว่า ขนาดเขาพอเหมาะไหม ก็ไม่ต้องแน่นมากครับ ประมาณนี้ เป็นอันเสร็จแล้วก็ คลุม ถุงไว้ เวลารดน้ำ อันนี้มันยาวหน่อยก็ตัดออก คือไม่ให้น้ำเข้าแผลเขานะ อ่า ใช้เชือกหรืออะไรก็ได้ ตั้มใช้เคเบิลไทแล้วกัน รัดง่ายดีนะครับ คือต้นตอเนี่ยเลี้ยงไว้ประมาณหกเดือนแล้วครับ นี่ แล้วก็ ลงวันที่ให้หน่อย ใส่ ชื่อพันธุ์นะครับ แอนนา นี่แอนนา วันนี้วันที่ สามเมษา จะได้เก็บข้อมูลถูกนะครับ เขียนไว้ เป็นอันเสร็จนะครับ ก็รอดูเดี๋ยวพาไปดูที่ชำไว้ ข้างๆกัน อันนี้ลองทดลองปลูกในกระถางนะ อันนี้ตัดยอดเอาครับทรงเขาก็จะแตกเนี่ย อันนี้ ทุเรียนครับ อันนี้เอ่อ พิงเลดี้นะครับ เนี่ย ทรงเขาจะสวยเงี้ยครับ เป็นงามไปสามงามเลย พวกนี้ก็ชำใหม่ ต้นพันธุ์ก็จะทยอยลงในตะกร้าให้นะครับ ตอนนี้ก็มีไม่เยอะ ก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็พิงเลดี้นะครับ พวกพันธุ์พวกนี้จะถูกกับปากคนไทยคือหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ อ่าก็เดี๋ยวลงให้เรื่อยๆนะครับ ใครทันก็กดซื้อไปก่อน เพราะว่าต้นพันธุ์ที่ลงไปเนี่ยก็จะไซส์ประมาณนี้เลย หกสิบถึงเมตรหนึ่งนะครับ จะไม่เอาต้นเล็กคือเอาไปปลูกเนี่ย ปีสองปีติดเลย ต้นนี้ก็ พร้อมกันนะ ต้นเนี้ยต้นเนี้ยเมตรหนึ่ง แต่ว่าเอาลงกระถางก่อน เห็นไหม ประมาณเมตรครึ่งแล้ว เป็นแอนนาครับต้นนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อ